สวัสดีทุกท่านครับณขณะนี้ผมอยู่ถนนพรานนกนะครับ ผม จะพาทุกท่านนะครับ พรานนกซอย 8 นะครับ วัดยาง จะพาไปลัดออก อิสรภาพ 43 เส้นทางนี้ใช้สำหรับ บางที สี่แยกพรานนกรถติดนะครับ ให้เราเลี้ยวเข้ามาวัดยาง สามารถ ลัดไปออก วัด นครธรรม ได้นะครับ คือเลยแยกพรานนกมา พูดง่ายๆว่าเข้ามาซอยนี้ สามารถเลี่ยงสี่แยกพรานนกได้ ในกรณีที่วันไหน แยกพรานนกที่ไปศรีราชรถติดมากๆนะให้เราเลี่ยงเข้ามาซอยนี้เลย รถยนต์ก็ได้นะครับรถยนต์ก็มาได้ พูดง่ายๆว่าใช้เป็นทางลัด หนี สี่แยกพรานนก ก็มาไม่ยากครับพอถึงวัดยางเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็มาตามทางเลย ใช้เวลา ไม่เกิน5 นาที ก็จะลัดออกอิสรภาพ 43 ตรงตลาดพรานนกพอดี เมื่อกี้ผมมานี่จาก ซอย 8 วัดเจียววัดยางให้เราเลี้ยวซ้าย แล้วก็มาตามทาง ไม่ถึง5 นาที ก็จะถึง อิสรภาพ 43 แล้วนะครับ สามารถใช้ เป็นทางเลี่ยง รถติดได้ ก็เป็นทาง เลี่ยงไม่เยอะครับแต่ว่าสามารถ ในกรณีที่เร่งด่วน บางวันนี่ รถติดมากนะครับแยกพรานนก เราก็เลี้ยวเข้ามาวัดยางแล้วก็มาตามทางนะครับ อีกไม่ถึง50 เมตรก็จะถึง อิสรภาพ 43 แล้วนะครับ ก็ ยังไง เป็นเส้นทางแนะนำ เผื่อบางท่านใช้หนีรถติดนะครับ เอาครับ ถึง ปากซอยอิสรภาพ 43 ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปเสียบ้านแขกโรงพยาบาลธนบุรีเลี้ยวซ้ายก็ไป พรานนก ครับ จบคลิปนี้แล้วนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ